เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC จังหวัดนครสวรรค์ส่งมาขาย สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของปะปาทุกคนทุกท่านนะฮะอ่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของปะปา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่อง นำเสนอรับซื้อเหรียญกระสาบหายาก และก็ยังขายเหรียญกระสาบ ที่ได้รับความนิยมหายากเช่นเดียวกัน โอเคเนาะคลิปนี้ปะปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญฮะก็เป็นกล่องเล็กๆกระทัดรัดน่ารักมากเลย FC ครับกล่องนี้ดูซิว่ามีเหรียญอะไรมาฝากปะปาไม่จำเป็นต้องมีจำนวนเหรียญมากๆ หากเหรียญนั้นตรงกับทางช่องของปะปาประกาศรับซื้อไปเนาะไม่จำเป็นต้องมีมากฮะก็ขอให้เป็นเหรียญหลักๆในรายการก็ยังโอเคและ FC ฮะนะหลายคนหลายท่านนั้น กังวลว่าเอ๊ะมีเหรียญสองเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญเนี่ยจะส่งได้ไหมช่องปะปาจะรับไหม รับฮะ FC แต่ท่านก็ต้องคำนวณด้วยว่าเหรียญเหล่านั้นเป็นเหรียญที่ท่านส่งมาแล้วคุ้มไหมนะเพราะปะปาปะปาไม่ได้กำหนดนะช่องปะปาไม่ได้กำหนดเนาะก็ฝากบอกกันตรงนี้บอกช่องปะปาไม่ได้กำหนดว่าท่านอ่าจะต้องส่งเหรียญห้าบาทปีสี่หกหายากอันดับสองมาสิบเหรียญยี่สิบเหรียญถึงจะส่งได้ยกตัวอย่างนะฮะหนึ่งบาทปีสองเก้า เจ็ดเหรียญห้าเหรียญถึงจะส่งได้ ไม่มีการจำกัด FC ฮะขอให้ท่าน ส่งเหรียญที่ช่องของปะปาประกาศรับซื้อไปแล้วก็ เหรียญที่ท่านส่งมานั้นขายช่องของปะปาคุ้มค่าจัดส่งท่านมีกำไร ทางช่องของปะปาก็ยินดีรับซื้อเหรียญของท่านโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมจากจังหวัดนครสวรรค์ส่งมานะก็ปะปาดึงออกก่อนปุ๊บใส่ถุงมือ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นห่อห่อเหรียญที่ซึ่งอยู่ในกล่องเนาะ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC ฮะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญแล้วเราก็ก่อนเข้าดูเหรียญในรายการของช่องปะปาก็ อาร์ เอฟ ซี ฮะส่ง R <laughs> กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามอือโอเคเนาะอ่ะ กดเรียบร้อยแล้วปะปาขออนุญาตวางกล่องก่อนเนาะขอบคุณมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย จะเปิดหรือจะใช้กรรไกรตัดกันดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนะเอานี้ออกก่อนเนาะเอานี้ออกก่อนเพราะว่าอืมยังไงเอ่ยฮะยังไงเอ่ย เนี่ยติดมือปะปาเลยเห็นไหมปะปาต้องใส่ถุงมือมือปะปาไม่สวยฮะเป็นคนบ้านนอกคอกนาเป็นคนลูกทุ่งไงเดี๋ยวก็ลงป่าข้างบ้านบ้างเดี๋ยวก็ลงคลองลงน้ำบ้างเป็นไปตาม <laughs> ไปตามลูกคนชนบท FC ฮะเป็นไปทั่วปะปานะฮะเนาะเพราะก่อนก่อนจะมาเป็น YouTube เนี่ยปะปาก็เป็นชาวไร่ชาวนานะเป็นชาวไร่ชาวนา โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามามาดูเหรียญกันดีกว่าพูดไปเลอะเทอะเลอะเลือนไปหมด FC บอกงงคุณปะปามาทีพูดให้งงไปหมดเลย <laughs> เอามีเหรียญอะไรมาดูกัน FC ฮะเนาะ ปื๊ดเอาละหมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเอ่ย อ่ะเดี๋ยวปาแจ้งให้ทราบนะฮะหากเหรียญไหนที่ช่องของปาปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการต้องมากับเหรียญหลักๆเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้นะโอเคเนาะเพราะช่องของปารับซื้อเหรียญทั้งผลิตมากหาง่ายเนี่ยตรงผลิตมากหาง่ายนี่แหละปาปาก็จะมีการกำหนดบ้างอะไรบ้างเอาละเราเจอเจอกันละ เอฟ ซี เราเจอกันละเดี๋ยวปาปาขออนุญาตเปิดกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญสิบบาท สิบบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะนะครองราชยี่สิบห้าปีนะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นวาระแรกเลย เอฟ ซี ฮะนะสำหรับเหรียญสิบบาทที่ระลึกเนาะเราจะเห็นว่าเขามีขนาดเล็ก เล็กคล้ายๆกับเหรียญบาทหมุนเวียนนี่แหละประมาณนี้ เอฟ ซี นะหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญวาระใหญ่ทั้งหมดเดี๋ยวปามีเวลาค่อยทำคลิปวิดีโอให้ดูเนาะอ่ะ ยี่สิบห้าปีของราช จำนวนการไปก็ถือว่าเยอะเหมือนกันปาปาไม่มั่นใจว่าน่าจะประมาณสักห้าล้านเหรียญนี่แหละแต่บังเอิญเขาเป็นเหรียญวาระแรกนะวาระแรกสำหรับสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกในชุดสิบบาทนิกเกิลแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเป็นเนื้อเงินนะ เอฟ ซี ก็เป็นวาระแรกเนื้อเงินด้วยสมัยก่อนก็มีการตามหาเล่นหากันค่อนข้างจะมากพอสมควรนะมากพอสมควรโอเคนะปัจจุบันนี้ก็น่าจะเผยโฉมมาเยอะแล้วแหละนะเพราะว่าเขา ช่องทางการติดต่อการสื่อสารค่อนข้างจะเยอะใช่ไหม อ่ะเหรียญที่อยู่กับมือนักสะสมก็ ถูกส่งออกมาที่ช่อง YouTube ค่อนข้างจะหลายช่องหลายพื้นที่กันเลย เอฟ ซี ฮะใครที่มีนะฮะราคาก็ไม่สูงไม่แรงมากนักเนาะไม่สูงไม่แรงมากนักโอเคนะฮะวางไว้ ใครอยากทราบราคาเหรียญจริงๆเนี่ย ถ้ามีอย่างนี้ก่อนเถอะส่งมานะช่องของปาปารับซื้อราคาไม่ถูกจนเกินไปหรอกนะบางทีปาปาก็ไม่ได้บอกราคาหน้าเหรียญตรงนี้ด้วยที่ปาปาไม่อยากบอก เอฟ ซี ฮะ บอกแล้วกลับแบบอาหากว่าราคาเหรียญเกิดยกตัวอย่างครับปาปารับซื้อเท่านั้นเท่านี้ราคาเหรียญตกพรวดขึ้นมาละใช่ไหมฮะก็เป็นการที่ปาปาโกหกอีกเอาง่ายๆว่าเหรียญหลักในรายการเหรียญที่ปาปารับซื้อเนี่ยปาปาให้ดูแบบนี้รับซื้อนะรับซื้อนะอะไรประมาณนั้นไปก่อนนะ หลายคนปาปาอุ๊บถึงด้านราคาแต่ไม่เลย เอฟ ซี บางทีเราบอกราคาวันนี้พรุ่งนี้เกิดราคาเหรียญลงขึ้นมาละใช่ไหมแล้วปาปาก็เท่ากับว่าต้องปรับราคาเหรียญลงทันทีเนี่ยก็เหมือนโกหกนักสะสมไง นึกออกไหมฮะที่จริงปาปาไม่ได้อยากอุบราคาไว้หรอกนะเพราะอย่างนี้ก็เริ่มเกณฑ์กันเท่าไหร่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยปาปาก็ต้อง คือคือราคาเหรียญจะจะขึ้นจะลงได้ได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง เอฟ ซี เชื่อปาปานะถ้าใครไม่เชื่อก็ยังไม่เป็นไรก็ติดตามช่องของปาปาไปก่อนเราดูไปก่อนอ่ะอันนี้ก็เราก็บรรจุอยู่ในเหรียญในในในช่องของปาปาเหมือนกันนะหนึ่งบาท ปีศูนย์ห้าเนี่ยหลังตราแผ่นดินนะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านก็แล้วแต่ เอฟ ซี ห้าปาปารับซื้อนะฮะยังรับซื้อน่าจะเริ่มก็คล้ายๆว่าบรรจุอยู่ในรายการบรรจุในช่องของปาปาแล้วแหละคำว่าบรรจุก็คือเหมือนเรารับซื้อกัน ค่อนข้างจะจริงๆนะแต่สำหรับอ๋อ หนึ่งบาทเรือหงส์นี่ เอฟ ซี ฮะก็ก็เป็นเหรียญที่เกือบจะบรรจุนะเรือหงส์กับ เรือหงส์กับอ่าหนึ่งบาท หนึ่งบาทเรือหงส์กับหนึ่งบาทหลังวัดนะก็ก็เกือบจะบรรจุแต่ยังไม่บรรจุดี เพราะว่าเวลานักสะสมส่งมานะส่งมาทีจะขอส่งแบบทีละสี่ร้อยห้าร้อยละห้าร้อยเหรียญเนี่ยมันก็ยังไงกันอยู่ FC ฮะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทเรือหงส์หรือว่าหนึ่งบาทหลังวัดเนี่ยก็มาคุยกับแอดมินดูก่อนเนาะส่วนใหญ่ก็จะให้ส่งมากับเหรียญหลักๆอย่างเงี้ยมันก็มีเหรียญหลักส่งให้ช่องของปาใช่ไหมเขาก็จะติดแบบนี้มาโอเคนะฮะจะมีกี่สิบเหรียญกี่ร้อยเหรียญก็ลองคุยกับแอดมินดูก่อนเขาเป็นเหรียญที่พบเจอได้ง่ายผลิตมาหลายร้อยล้านเหรียญไงหลังวัดกับเรือหงส์ FC ฮะนะ ใครๆก็มีใครๆก็มีนานๆจะปล่อย FC ฮะมันนานๆทีเราจะปล่อยให้นักสะสมเข้ามาจับจองได้ใช่ไหมเขาก็มีเราก็มีฉะนั้นก็เหรียญนี้ก็ราคาไม่สูงนะฮะเนี่ย ซื้อขายไม่เกินเหรียญละสองบาทเท่านั้นเองผ่านการใช้งานเนาะสองบาทเท่านั้นเองโอเคฮะเรือหงส์กับหลังวัดแบบนี้นะฮะเนาะมาหลังจากนั้นมาดูถุงสุดท้ายนะนักสะสมท่านนี้เขาเขาเอ่อส่งมาแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะที่ป้าปาบอกไปให้ไม่เยอะแต่ท่านคุ้มค่าส่งก็ส่งมาแล้วก็มาดูอะไรกัน <laughs> อ๋อ FC ฮะ นะ อ่ะ ตั้งด้านก้อยขึ้นไม่ต้องอะไรมากมายฮะนี่คือเหรียญปั๊มผิดพลาดนะหมุนปื๊ดนี่คือเอาก็เอียงเยอะเหมือนกันนะอืมเอียงเยอะเหมือนกันโอเคนะเดี๋ยวป้าปาถามราคาทางแอดมินก่อนว่าให้เข้าไปประมาณคร่าวๆเท่าไหร่ทางนั้นที่ป้าปามาดูสภาพผิวเหรียญด้วยใช่ไหมฮะเอาก็เก่าผ่านการใช้งานแต่ก็ ถ้าเก่าผ่านการใช้งานเป็นการปั๊มผิดพลาดเนี่ยก็ก็ยังถือว่าเก่าที่ใช้ได้อยู่นะแต่ถ้าหากเป็นปกติธรรมดาเนี่ยป้าปาไม่ได้รับซื้อนะ FC อ่ะคราวนี้เรามาดูนิดนึงนะฮะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบเนาะเนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันเลยฮะ หนึ่งบาทพญาครุฑ FC ฮะเอ้ยโทษทีฮะสิบบาทสองสีที่ระลึกครุฑธนาคารไทยแห่งแรกกับการจนาภิเษกนี่อยู่ในชุดเดียวกันนะฮะอยู่ในชุดเดียวกัน คราวนี้เรามาดูเหรียญปกติธรรมดานะฮะสำหรับเหรียญที่ระลึกฟังมานะฮะเหรียญที่ระลึกนะเขาปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะหมุนรอบด้านแล้วเขาจะหันทิศทางไปเดียวกันเห็นไหมฮะทางด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยนะนี่คือรูปแบบปกติธรรมดานะ FC นะกาญจนาก็เช่นเดียวกันนะด้านก้อยกับด้านหัวก็ตรงกันกับเหรียญนี้แหละดูดูศึกษาตรงนี้เข้าใจก่อนตรงนี้มีมีปัญหาอยู่อย่างพอสมควรเลยนะ นักสะสมยังแยกแยะไม่ออกระหว่างเหรียญที่ระลึกกับเหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกเนี่ย ด้านก้อยกับด้านหัวจะตรงกันนะแต่ถ้าหากตั้งด้านก้อยแล้วหมุนมาพระเศียรเอียงหัวเอียงใช้คำว่าหัวดีกว่าเราง่ายดีหัวเอียงแบบนี้ด้านโป้เอียงแบบเนี้ย FC ฮะนะ ถือว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดซึ่งมีราคาเกินกว่าเหรียญปกติธรรมดาชนิดราคาเดียวกันพอจะนึกออกไหมฮะ นึกออกเนาะต้องนึกออกอยู่แล้วแหละอ่ะเนี่ยเหรียญเนี่ย ในรูปแบบนี้อ่าเราต้องเรียกว่าพระเศียรเอียงนะฮะ ถ้ามาแบบนี้เป๊ะก็พระเศียรขวางเป๊ะถ้าอย่างเงี้ยสลับเป๊ะถ้าสลับเป๊ะนี่ราคาสูงสูงกว่าพระเศียรขวางพระเศียรเอียงราคาจะต่ำที่สุดนึกออกไหมฮะถ้าพระเศียรตรงแบบนี้ เหรียญปกติธรรมดาเหรียญเหรียญเหรียญที่ระลึก FC ฮะถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่ไม่ต้องกังวลนะเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยนะเนี่ยจะกี่วาระกี่วาระหากเป็นแบบนี้คือเหรียญปกติธรรมดานะฮะนะแต่ถ้าหากเนี่ยอ่าเป็นพระเศียรเอียงอย่างเงี้ยเวลาเวลาตรวจสอบประปาแนะนำให้ตั้งด้านก้อยนะฮะแล้วก็ให้หมุนด้านหัวกลับมา เนี่ยจะรู้ง่ายว่าเป็นพระเศียรเอียงบางคนไปตั้งด้านหัวฮะรู้ว่าเหรียญเจ้าของพระเศียรเอียงใช่ไหมฮะพระเศียรขวางแต่ตั้งด้านหัวมา อ่ะหมุนปุ๊บเรามองไม่ออกบางทีเราเราเช็คไม่ออกไม่ง่ายดายเหมือนกับตั้งด้านก้อยตรงๆแล้วก็หมุนเราจะดูทางด้านพระเศียรเอียงขวาง แล้วก็สลับประมาณนั้นโอเคเนาะ จะดูง่ายอ่ะอันนี้ก็เท่ากับว่าพระเศียรเอียงนะฮะ เอฟ ซี แต่ก็ถือว่าเอียงเอียงสวยงามระดับนี้ถือว่าเอียงในสวยงามในช่องของปาแล้วล่ะโอเคเนาะ อ่ะเหรียญนี้ผลิตออกมาแปดร้อยแปดสิบล้านเหรียญหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยขายไม่ได้นะฮะนะถ้าเก่าอย่างเงี้ยขายไม่ได้เว้นแต่จะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดรูปแบบเนี้ยนะเนี่ยขายได้ทันทีนะถ้าขวางด้วยสลับเมื่อไหร่ขายได้เยอะเลย เอฟ ซี ฮะก็เกินกว่าเหรียญปกติธรรมดาเนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญอ่าสิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกอ่ะนี่ก็เป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะแต่ขายได้ได้รับความนิยมไงก็ขายได้อันนี้เป็นอะไรกันเอ่ยอันนี้เป็นปีสามสิบหรอ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปีสามสิบผ่านการใช้งานแล้วแหละนะเวลาเขาขอติดมาปะปาก็รับรับติดมาช่วยๆกันไปนะเท่าที่จะช่วยได้เนาะทั้งนั้นทั้งนี้คำว่าช่วยปะปาก็ก็ต้องดูได้หลายรายการร่วมในแอดมินเขาเขาเขารู้นะโอเคเนาะมาดูเหรียญสุดท้ายเนี่ยเป็นโค้ดอะไรเนี่ย เอฟ ซี ฮะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ได้ราคาเกินกว่าโค้ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะเดี๋ยวป้าปาดูโค้ดให้เนาะเดี๋ยวป้าดูโค้ดให้เผื่อเป็นโค้ดสำคัญหายากมาเดี๋ยวป้าปาส่องนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นโค้ดยี่สิบแปดธรรมดา เอฟ ซี ฮะนะเป็นโค้ดยี่สิบแปดธรรมดาโค้ดยี่สิบแปดและโค้ดยี่สิบเก้าดูที่ตัวนกวายุพักตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะใต้ใต้สระอาเนี่ยเป็นตัวนกวายุพักนั่นแหละใช้กล้องเล็กฮะลงทุนซื้อกล้องสักอันหนึ่งแล้วก็ส่องดูถ้าเป็นโค้ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าผ่านการใช้งานอย่างนี้ราคาก็จะประมาณยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าบาทนะแต่ผ่านการใช้งานแบบนี้ถ้าเป็นโค้ดยี่สิบห้าก็จะประมาณร้อย ร้อยกว่าถ้าเป็นโค้ดยี่สิบหกก็ประมาณอ่าถ้าถ้าภาพอย่างนี้เลยก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยผ่านการใช้งานนะฮะถ้าเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดก็ราวนั่นแหละประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรประมาณนี้แหละสภาพเดียวกันนะฮะฉะนั้นก็ส่องดูที่ตัวนกวายุพักด้วยเผื่อจะเป็นโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหายาก โอเคเนาะค่อยๆเข้าใจกันไป เอฟ ซี ฮะค่อยๆเข้าใจไปเดี๋ยวก็เก่งไปเองโอเคเนาะวันนี้เรามาเปิดกล่องเรามาเปิดกล่องรับเหรียญจากจังหวัดนครสวรรค์ฮะถ้าถามว่าเหรียญเด็ดที่ได้มา เอฟ ซี ฮะก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าปีของราชเนื้อเงินสภาพอ่าสภาพขาดการเก็บรักษาเนาะจะบอกว่าผ่านการใช้งานเลยก็ไม่เชิงถ้าเปลี่ยนมือถูกถูกเปลี่ยนมือก็ใช่นะ แล้วก็อ่า เหรียญนี้เขาไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนนะก็จะเรียกเรียกว่าเหรียญเปลี่ยนมือสับเปลี่ยนมือหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันนักสะสมพอขาดการเก็บรักษามากๆครับเปลี่ยนมือบ่อยๆเขาก็จะเก่าลงโอเคเนาะแล้วก็แจ่มๆจริงๆเลยก็น่าจะเป็นพระเศียรกาญจนาพระเศียรเอียงโอเคไหมโอเคนะฮะพระเศียรเอียงแล้วก็ครุฑนะอ่าสิบบาทครุฑ เอฟ ซี ห้าธนาคารไทยแห่งแรกแล้วก็ห้าบาทครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่าปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ใครที่มีนะฮะนะผ่านการใช้งานอย่างนี้เราก็รับแต่ราคาจะไม่สูงนะเนี่ยห้าบาทคุดตรงแบบนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเราก็รับซื้อกันผ่านการใช้งานก็ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าอะไรประมาณนี้สามสิบละนะยี่สิบห้า สามสิบเราก็ดูที่ขอบช่วยด้วยถ้าแย่มากเราก็ยี่สิบห้าบาทถ้าผ่านการใช้งานขอบปกติธรรมดาเราส่งต่อได้เราก็มาเราก็มาตรวจเช็คอะเราก็ให้สามสิบบาทนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็อีกราคาหนึ่ง เนาะอ่ะรับซื้อหลายสภาพอยากจะช่วยทาง FC ผู้ผู้สะสมเหรียญไงอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ จากลากันไปก่อน สวัสดีครับ